คุณวิทย์หึงฉันไหมอ่ะเพราะฉันสวยอย่างเงี้ย
อืมสวยดีแล้ว
สวยดีแล้วแล้วหึงปะ
ไม่หึงจ้า
แสดงว่าความรักเราจืดจางแล้วใช่ไหม
<laughs>
เดือนนี้เป็นเดือนของ Pride Month แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเดินแห่ขบวนกันที่พัทยานะคะ วันนี้จะเป็น คิว แอนด์ เอ ว่าฉันสวยไหม
สวยค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ป้อมถามนะคะว่าใครอยากรู้อะไรบ้าง
MadamPam กับพี่วิทย์ได้เหรอคะ
ใช่ค่ะว่าพี่
กี่นิ้วคะพี่วิทย์อะ
สิบนิ้วค่ะ
ว้าย
อ้าวถ้าเก้านิ้วพิการนะคะ คุณวิทย์หึงฉันไหมอ่ะเพราะฉันสวยอย่างเงี้ย
อืมสวยดีแล้ว
สวยดีแล้วแล้วหึงปะ
ไม่หึงจ้า
แสดงว่าความรักเราจืดจางแล้วใช่ไหม เธอไม่รักฉันแล้วเหรอ
<laughs> ตอนไม่สวยหึงกว่า
ทำไมอ่ะ
เพราะเวลาไม่สวยดูใครๆก็เข้าถึงได้แต่พอสวยปุ๊บดูแพงคนไม่กล้าเข้าหา
สวยแล้วเข้าไม่ถึง
อืมใช่
พอไม่สวยแล้วเข้าถึงเธอว่าพี่ป้อมทำไม
ใช่
เรื่องอะไรคะ
เข้าถึงตลอด
สวยค่ะ
เออสวยก็สวยสิดูสิเขาบอกว่าไม่สวยแล้วเข้าถึงเนี่ยดูสิกล้าประชันวะล่ะไม่มีใครกล้าประชันกูนะนอกจากพี่ป้อมเนี่ย
สวยเนี่ยเทียบกันเลย นิดหน่อยค่ะ
มันหน้ามันโน
สวมหลวงพ่อมั่นมาวันนี้
อ๋อเหรอคะไม่ใช่พระเจ้าตาเหรอคะ
ขอหวยไหมคะ พี่วิทย์กับ MadamPam คบกันมากี่ปีแล้วคะ
อย่าแอคค่ะ
ทะเลาะกันทุกวันไหมคะ
โดนด่าครับไม่เรียกว่าทะเลาะครับเรียกว่าถูกกระทำฝ่ายเดียวครับ
ถูกกระทำฝ่ายเดียวนั่นก็คือหมายความว่าดิฉันขึ้นฝ่ายเดียวนะคะอยาก
ถวายบัวไหมคะ
อ๋อถวายนะคะถ้าอย่างนั้นบุญไม่ถึงอย่างแน่นอนนะคะ
ช่อง MadamPam ครับไม่ใช่ชูรักชูรส
อ๋อค่ะ
ทุกคนเรียกแพมว่าแม่แพมก็เรียกพี่ป้อมว่าแม่นั่นก็คือยายนั่นเอง
จบรายการค่ะสวัสดีค่ะ
ตอบค่ะ ดูพี่ป้อมทำไมเมื่อกี้ตอนซ้อมไม่เห็นเป็นอย่างนี้เลยล่ะ
ยังไงคะ
ทำไมแบบว่าดูเรียบร้อยอ่อนโยนอรชรขนาดนี้
เอาเอาจริงๆเลยเหรอคะ
ค่ะ
กันวันละกี่รอบคะมาดาม
ตอนแรกๆเนี่ยทุกวันวันละสองรอบค่ะเช้าเย็นเลยนะคะแต่พอหลังๆนี่เดือนละครั้งก็พอแล้วค่ะ
พอเหรอคะถ้าไม่พอเรียกได้นะคะพี่ป้อมว่าง
อ๋อ
พี่ป้อมนะคะ
พอครับพอ
อ๋อพอ
พอค่ะนะคะเพราะเพราะตอนนั้นช่วงนั้นกินยาคุมเยอะไงเออพอกินเยอะแล้วจะได้ไม่แห้ง
แล้วก็ก่อนหน้านี้ก็คือ อ่า
ตอนนี้น้ำหนักเยอะก็เลยไม่ไหวใช่ไหม
ครับดี
ไม่
คะเพราะว่ามาดามชอบอยู่ข้างบน
ข้างบนขึ้นเป็นคนที่ชอบขึ้น
<laughs>
ต้องขอบคุณมาดามจริงๆจริงๆไม่น่าผอมเลยนะคะ
อ่าแล้วคุณวิทย์คิดว่าฉันผอมแล้วเป็นไงหรือว่าจะให้อวบกว่า
สวย
เขาก็โกหกถ้าถามต่อหน้าเขาไม่กล้าพูดหรอกค่ะมาดาม
นี้ โอ้ยจะเขาอ้ายแม่อย่ามาแรง
เขาสงสัยว่า MadamPam กับพี่วิทย์จะแต่งกันจริงๆไหมคะ
ก็แต่งแล้วไง
แต่งแล้วเหรอ
ก็วันนั้นไงงานมิสแกรนด์น่ะสถานที่ไม่ต้องจัดไม่ต้องจ้างเลย
เข้าหอหรือยังคะ
อ๋อเข้าเรียบร้อยแล้วค่ะสามวันสองคืนค่ะ
น่าจะผอมมาเข้าหอเนี่ยแหละ
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อยากจัดงานแต่งครับอยากจัดแบบเล็กๆก็เลยคุยกับเมียว่าเราจะจัดงานแต่งเล็กๆแค่ไหนเมียบอกว่าเอาแบบธรรมดาธรรมดาละกันโต๊ะจีนสักสองร้อยโต๊ะจัดดอกไม้เนี่ยสักประมาณกี่ล้านชะ
อ่า อ่า ไม่ไม่ไม่คืออยากได้ซุ้มดอกไม้ backdrop ข้างหลังนะแค่นั้นแหละ
เอ อ คำนวณมาแล้วสามล้านกว่าบาทก็เลยผ่อนไปก่อนดีกว่าตอนนี้ไม่มีตังค์ครับ
ก็ซื้อบ้านได้หลังหนึ่ง นะคะก็เลย
นี่คืองานเล็กๆของมาดาม
ถ้าอย่างน้อยๆอ่ะได้มาใส่ชุดพรีเวดดิ้งกันทุกปีปีละครั้งอ่ะมันคือความสุขนะของแพมอ่ะไม่ใช่ว่าผู้หญิงจะมีการแต่งงานได้แค่ครั้งเดียว
อืม
เออแต่เราแต่งกับคนเดิมได้อีกหลายๆครั้ง
ใช่
ทุกปีเพื่อเป็นการยืนยันว่าคุณรักฉัน
ใช่
คุณรักฉันไหมคะ
เข้าห้องหอยังเข้าหลายครั้งได้เลย
ตอบไม่ตรงคำถามคุณรักฉันไหมคะ
จ้ารักจ้า
อ่า
ผมถามพี่ป้อมตรงๆนะครับ
ค่ะ
ถ้าวันนี้สมมุติว่าพี่ป้อมเป็นผัว MadamPam
อุ๊ย
ว้ายผิดสี
สมมติอย่างอื่นได้ไหมคะ
สมมุติสมมุติ
สมมติอย่างอื่นขนลุก
นั่นน่ะสิ
สมมุติอ่ะมีแฟนแล้วแฟนนิสัยแบบ
ค่ะ
MadamPam เลยพี่ป้อมคิดว่าพี่ป้อมจะรู้สึกยังไงครับ
เลิกตั้งแต่วันแรกแล้วค่ะ พี่วิทย์นี่ทนเก่งมากเลยนะคะ
<laughs>
เขาอึดถึกทนค่ะ
อืม
แม่ ว่าสเปคผู้ชายของแม่เป็นแบบไหน
แบบพี่วิทย์ค่ะ
ว่าพี่ป้อมทำงานที่นี่มานานหรือยังครับ
คะ
สามค่ะประมาณสาม
โอเคสามปีนะ
สามปีแต่
ปี
ฝากคำถาม
ที่นี่ก็อยู่ยี่สิบกว่าปีแล้วนะ
ระหว่างระหว่างลูกค้าที่เข้ามาหาพี่ป้อมกับสามีอันไหนเยอะกว่าครับ
ค่ะ พอๆกันเลยค่ะ พี่ดูแลลูกค้ามาพันกว่าคู่ก็ ประมาณนั้นนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่สามีลูกค้าก็เหมือนสามีพี่ค่ะ
ประมาณนั้นใช่ไหมคะ อ่าเขาดูแลกันทั่วถึง
คอนเซปต์พี่ดูแลทั่วถึง
save กันสุดๆเลย
ใช่ค่ะ
เจนขนลุกไปหมดแล้วค่ะ คุณวิทย์คิดอย่างไรกับสมรสเท่าเทียมบ้างคะ
อ้าวแล้วมีแล้วไม่ดียังไงล่ะครับ
ก็อยากให้มีปะล่ะกูถาม
ก็นี่ไงรัฐบาลใหม่เขาบอกว่าถ้าเขาจัดตั้งได้ภายในหนึ่งร้อยวันเขาจะทำผลักดันวาระนี้ให้เป็นวาระแห่งชาติแล้วก็ต้องผ่านแน่นอน
แน่ใจ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะฉันจะไปจดทะเบียนทุกวันนี้เนี่ยความหึงหวงยังมีไหมคะตอบมาค่ะ
มีถ้าเธอเข้าใกล้ผู้ชายฉันก็ไม่พอใจ
เหรอ
อืม
จริงเหรอ
จริง
แน่ใจ
แน่ใจก็ไม่อยากให้เธอเข้าใกล้ใครไง
เวลาฉันไปไหนทำไมต้องให้กายเดินประกบด้วยถาม
เดี๋ยวเธอขโมยของ เวลา MadamPam เนี่ยนะครับไปเดินประตูน้ำอะไรอย่างเงี้ยชอบมีชาวต่างชาติอะมาแตะอ่างมาบอก how much อะไรยังไง ผมไม่ค่อยอยากให้มันเป็นอย่างนั้นเลย
เออ บอกคำพอคำถามว่า how much ก็คิดว่าฉันเป็นอะไร
ใช่ ผมก็เลยส่งน้องกายปลอมตัวให้เป็นผัว MadamPam ไปเดินคู่กัน
อ่าก็เลยแบบนั้นใช่ไหม
ใช่
สรุปคือยังหึงไหม
หึงจ้า
สิบเก้าปีแล้วยังหึงใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วถ้าเกิดว่าหึงมากๆเนี่ยจะอาละวาดไหม
อาละวาดครับ
หรอ
อืม
ก็ดีนะขอบคุณค่ะที่ยังหึงฉัน
อืม <laughs> แล้วทำไมชอบด่าผัวใส่อารมณ์กับผัวไม่พอใจใครก็มาลงกับผัว
ก็อยากให้เธอเนี่ยซัดกลับบ้างได้โปรดอย่าหยุดจนกว่าดิฉันจะร้องขอชีวิตเคยได้ยินไหมคำนี้
เออเคย
เออสิบแปด สิบเก้าปีมาแล้วนะที่เธอแบบว่าไม่รุนแรงกับฉันเลย
เออ เออ
ตั้งแต่รัฐบาลหรือที่ไหนก็แล้วแต่มีนโยบายบอกว่าต่อต้านความรุนแรง
อืม
คุณวิทย์ก็ไม่เคยรุนแรงกับดิฉันเลยค่ะ
<laughs> อ่ะแล้วถ้าเกิดจดสมรสเท่าเทียมเนี่ยไม่กลัวว่าฉันจะวางยาพิษเธอแล้วแอบเอามรดกเหรอ
อืมแพมดื้อยาค่ะ ขอตอบว่า MadamPam ดื้อยาค่ะ
เออ
ถ้าไม่ดื้อยาดิฉันจะไม่จดทะเบียนแน่นอนค่ะ นะคะพอเริ่มเสียภาษีแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยสิทธิอะไรไม่มีอะไรเลยอะ
<laughs> อืม อืมเออแล้วเธอหึงฉันไหม
ถามว่าหึงไหมจริงๆเป็นคนขี้หึงแต่ด้วยความรู้สึกว่าเออหึงไปก็แค่นั้นเพราะว่าเขาไม่ไปไหนอยู่แล้วเพราะผู้ชายเขาเลือกแล้ว
อืม แล้วเมื่อกี้ตอนที่พี่ป้อมมาใส่เสื้อให้ฉันหึงไหม
ก็ไม่ค่อยหึงเท่าไหร่หรอกพี่ป้อมก็ไม่น่าจะใช่สเปคคุณวิทย์แต่ผู้ชายเขาก็เลือกปะ เออไม่ใช่ว่ากินสุ่มสี่สุ่มห้าท้องเสีย
<laughs>
พี่ป้อมเขาน่ารักเขาเป็นพี่ที่ใจดีเขาไม่ทำอย่างนั้นกับน้องหรอก
ทำค่ะ
ว้ายทำค่ะแอดเอ่ยอะไรเอ่ยมาขอนัดกินขอนัดเที่ยวขอนัดเยเย่มาลุโกะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
คุณคะ กูเป็นคนตอบคอมเมนต์ค่ะ
อืม
กูเป็นคนตอบคำถามค่ะ
อย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะวันก่อนฉันก็เห็นนะ
เห็นอะไร
มีลูกสาวเธอเป็นเกย์น้อย
อืม
inbox มาหาเธอบอกแม่คะหนูอยากเป็นผัวแม่ค่ะ <laughs> ขนลุกไหมจ๊ะ
มึงความลื่นไหลทางเพศนี่มาอีกแล้ว
<laughs>
คืออะไร ดีใจมากเลยค่ะที่ยังมีชุดหลวมให้ดิฉันระเบิด <laughs> ไม่ต้องระเบิดชุดเอาเป็นว่าเจอกันในงาน
เจอกัน
Pride Month นะคะที่พัทยาค่ะ
และชุดวันนี้สวยมากเลย
จากวิวาริศค่ะวิวาริศคงทนอยู่ถาวรยี่สิบกว่าปีแล้วก็ยังอยู่นะคะอยู่ตรงนี้แหละค่ะเพราะว่าไม่ได้เช่าที่ค่ะซื้อค่ะ <laughs>